ตรงนี้นะครับ
จะพาทุกคนมากิน กล้วยปิ้ง วัดคลองบ้านใหม่ครับ อยู่ดอนเมืองกรุงเทพ
อร่อยมาก วัดคลองบ้านใหม่ นี่เลย
ร้านก็จะอยู่ตรงทางเข้าวัดคลองบ้านใหม่เลยนะครับ
อยู่ตรงนี้นะครับ
นี่เลยครับ ปิ้งกันหอมๆเลย ถือว่าเป็นร้านกล้วยปิ้งร้านประจำเลยครับ ผ่านมาแถวนี้ทีไร ผมต้องแวะซื้อทุกทีเลย
ฝากกัน
เปิดกี่โมงกี่โมงนะครับ
ครึ่งถึงบ่ายสองค่ะ
แปดโมงครึ่งถึงบ่ายสองนะครับ
หยุดวันทุกวันศุกร์ใช่
อืมหยุดทุกวันศุกร์
วันไหนที่มันกล้วยสุกมากก็สุกทันปิ้งแค่นั้นเอง
อ๋อสุกทันปิ้ง
วันไหนไม่สุกเลยก็มาไม่ได้
อ๋อมาไม่
เพราะมันยังไม่สุก
ต้องรอ
อ่าใช่ครับ
มันจะสุกไม่พอดี
มันจะไม่
นี่ครับ เสียบไม้ปิ้งกันแบบนี้เลย อยู่หน้าเตาเนี่ยกลิ่นกล้วยก็จะหอมมากๆเลยนะครับ พี่เขาก็จะค่อยๆปิ้ง ค่อยๆกลับนะครับ ที่ร้านเนี่ยอยากบอกว่าหมดเร็วมากๆเลยนะ มาให้ทันก่อนบ่ายสองล่ะ กล้วยปิ้งได้ที่แล้วก็จะเอามาทับแบนๆกับเครื่องทับแบบนี้เลยครับ นี่ แล้วก็นำมาตัดใส่ถุงเลย กล้วยสุกกำลังดีเลยนะครับ ไม่สุกเกินไปแล้วก็ไม่แข็งเกินไปนะครับ ผมชอบมากๆเลย นี่ครับ อันนี้ไม่ใช่ออเดอร์ของผมนะ อันนี้เป็นของลูกค้าท่านอื่นคือแบบสั่งไว้เยอะมากๆเลยนะครับ ผมมาเนี่ยไม่ใช่ว่าจะได้กินเลยนะ ต้องมายืนรอคิว นี่ครับ เขาก็สั่งกลับบ้านกัน มีทั้งส่งแก๊ปไลน์แมนก็มารอกันเลยนะครับ นี่ฮะ เยอะมากๆเลย น้ำกะทิเนี่ยโอ้โห ข้นๆเลยนะครับ น่ากินมากๆเลย ราดกล้วยเนี่ยชุ่มฉ่ำมากๆ ผมว่าจะแอบขอสูตรการทำน้ำกะทิพี่เขามาทำให้กับพี่ๆได้ลองทำกันนะครับ นี่ของผมก็ได้แล้ว ส่วนถุงเหล่านี้นะครับ ผมก็จะซื้อไปฝากเพื่อนๆด้วย มาทีไรเนี่ยต้องซื้อไปฝากทุกที ได้เวลากินแล้วครับ
อร่อยมาก
ต้องยืนกินหน้าร้านแบบนี้ล่ะครับ ฟินดี อืม พี่ๆทุกคนใครผ่านมาแถวนี้ก็ลองแวะมาชิมกันดูนะครับ